สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและแฟนคลับรายการทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปศุสัตว์อัปเดต ทุกวันศุกร์เวลา 19:30 น.ถึง 19:55 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386 รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปอัปเดตข่าวสาร และความรู้ดีๆด้านปศุสัตว์ จากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันค่ะ ดิฉัน กิฟสิริวัลยิ้มช้อย เป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ในวันนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ฟังกับช่วงเย็นวันศุกร์แบบนี้ บางท่านอาจเพิ่งถึงบ้านกันใช่ไหมคะ หรือบางท่านอาจกำลังขับรถฝ่าการจราจรที่อยู่บนท้องถนน หรือบางท่านอาจกำลังเตรียมมื้อเย็นให้กับครอบครัวอยู่ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ใช้เวลาสบายๆไปพร้อมกับรายการของเรากันค่ะ จากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่ทางรายการของเราได้พูดถึงเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดเคยเห็นตราสัญลักษณ์นี้กันบ้างคะ และเห็นได้ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ดิฉันขอแอบกระซิบนะคะ ป้ายนี้นะคะจะมีสีพื้นหลังที่เป็นสีเขียวค่ะ และมีตัวอักษรที่เขียนว่าปศุสัตว์โอเค ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะเห็นป้ายตราสัญลักษณ์นี้ได้ตามตลาดสด ร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์ หรือห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้นะคะ จะช่วยให้ผู้บริโภคอย่างเรานะคะ เห็นปุ๊บมั่นใจปั๊บว่าเนื้อสัตว์หรือไข่สดค่ะ เช่น เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อโค ไข่ไก่ ไข่เป็ด หรือแม้กระทั่งไข่นกกระทาที่เราจะเลือกซื้อมานั้น มีความปลอดภัย สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ และผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์นั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ฟังคะ เมื่อเราพูดถึงความปลอดภัยของเนื้อสัตว์แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่ผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ไม่ควรมองข้ามค่ะ นั่นก็คือสารเร่งเนื้อแดงค่ะ สารนี้นะคะเป็นสารต้องห้ามที่อาจแฝงมากับเนื้อสัตว์ได้ค่ะ หากไม่ได้รับการควบคุมดูแลอย่างถูกต้อง และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการเลือกซื้อเนื้อสัตว์จากแหล่งที่เชื่อถือได้นั้นนะคะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ในทุกๆวันนี้นะคะ เราอาจไม่ทันได้คิดกันมากนักว่า อาหารที่เราซื้อนำประกอบอาหารนั้น มีที่มาอย่างไร และปลอดภัยมากแค่ไหนนะคะ โดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่หลายคนอาจเห็นว่า เนื้อนั้นมีสีแดงสวยน่ารับประทานจัง แต่รู้หรือไม่คะว่า เบื้องหลังเนื้อสัตว์ที่ดูดีเหล่านั้น อาจมีปัจจัยบางอย่างที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวกันค่ะ หนึ่งในเรื่องที่ผู้บริโภคทุกคนควรตระหนักรู้ก็คือสารเร่งเนื้อแดงค่ะ ซึ่งสารเร่งเนื้อแดงนั้นนะคะ อาจทำให้เนื้อดูสวยน่ารับประทาน แต่สิ่งที่ตามมาอาจเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสารเร่งเนื้อแดงกันนะคะ ดิฉันอยากชวนคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เราไม่ควรมองข้าม และเกี่ยวข้องกับตัวเรามากกว่าที่คิดค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะว่าสารเร่งเนื้อแดงนั้นคืออะไรกันแน่ คุณผู้ฟังคะ สารตัวนี้นะคะ เป็นสารเคมีในกลุ่มที่เรียกว่าเบต้าอะโกนิสต์ค่ะ ซึ่งถูกนำมาใช้ผสมในอาหารสัตว์ หรือในน้ำดื่มของสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุกร โค แพะ หรือสัตว์ปีกค่ะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้สัตว์เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ซึ่งจะส่งผลให้สัตว์นั้นมีมัดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น มีไขมันน้อยลงค่ะ ทำให้ได้สัดส่วนของเนื้อแดงมากขึ้นนั่นเองค่ะ เวลาที่เรามองเห็นเนื้อหมู หรือเนื้อวัวที่ดูแดงๆแน่นๆ เห็นแล้วชวนน่าซื้อนั้นนะคะ บางทีอาจมาจากสารตัวนี้ก็ได้ค่ะ ทุกท่านลองนึกภาพตามดิฉันนะคะ เมื่อสัตว์ได้รับสารนี้เข้าไปแล้ว สารจะไปจับกับเซลล์ไขมันและกล้ามเนื้อค่ะ แล้วไปสั่งให้ร่างกายของสัตว์ใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมไว้นั่นเองค่ะ ทำให้ไขมันนั้นลดลง แล้วก็ไปเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ ทำให้สัตว์โตเร็วขึ้น มีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้น มีเนื้อแดงที่มากขึ้น และใช้เวลาเลี้ยงที่สั้นลงด้วยค่ะ ซึ่งสารในกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์นั้นนะคะ มีมากกว่า 20 ชนิดกันเลยค่ะ แต่ที่มักจะถูกนำมาใช้ผิดกฎหมายและตรวจพบบ่อยๆ ก็อย่างเช่น ซาบูทามอล อัลบูเทอรอล เคลบูเทอรอล และแลคโตพามีนค่ะ ซึ่งสารพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วเดิมทีเนี่ย เขาจะใช้เป็นยาขยายหลอดลมในคนที่เป็นโรคหอบหืดค่ะ แต่พอเอามาใช้กับสัตว์ในปริมาณที่สูงๆ มันจะไปส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายของสัตว์ค่ะ ทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือแรงกว่าปกติค่ะ กล้ามเนื้อสั่น หรืออาจจะเกิดภาวะเครียดจนถึงขั้นล้มตายได้กันเลยนะคะ แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นก็คือ เรื่องของผลกระทบต่อตัวเราเองในฐานะผู้บริโภคนี่แหละค่ะ ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ที่มีสารเร่งเนื้อแดงตกค้างในปริมาณมากๆ จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว คลื่นไส้ อาเจียน หนาวสั่น นอนไม่หลับ วิงเวียนศีรษะ หรือกระวนกระวาย และอาการเหล่านี้จะเป็นอันตรายพิเศษสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยนะคะ เช่นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบรุนแรงถึงขั้นหมดสติเลยนะคะ อย่างไรก็ตาม พี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ เพราะว่ากรมปศุสัตว์เรามีมาตรการสุ่มตรวจตัวอย่างอย่างเข้มงวดค่ะ ตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงโรงฆ่าสัตว์ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เนื้อสัตว์ที่มีสารปนเปื้อนหลุดลอดไปถึงมือผู้บริโภคได้ค่ะ และเกษตรกรส่วนใหญ่ของไทยนะคะ ให้ความสำคัญกับมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักด้วยค่ะ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ สารเร่งเนื้อแดงเป็นสารที่ทนความร้อนสูงค่ะ ซึ่งก็จะหมายความว่า แม้เราจะเอาเนื้อสัตว์ไปต้ม อบ ทอด จนสุกแล้วก็ตามนะคะ สารตกค้างก็ยังคงทนอยู่ได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเครื่องในสัตว์ เช่นตับ ปอด หัวใจ และลำไส้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่หลายคนชอบกินกันมากๆใช่ไหมคะ ดังนั้นการปรุงสุกอย่างเดียวจึงไม่สามารถกำจัดสารพิษนี้ได้หมดค่ะ เราถึงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดค่ะ ในมุมของต่างประเทศนะคะ การใช้สารเร่งเนื้อแดงส่วนใหญ่ มีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตค่ะ โดยเฉพาะในฟาร์มขนาดใหญ่ที่เลี้ยงสัตว์เพื่อส่งออก การใช้สารพวกนี้นะคะ จะช่วยให้สัตว์โตเร็ว กินอาหารน้อยลง แต่ได้เนื้อที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีในแง่ของเศรษฐกิจนะคะ แต่เรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่สุดด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ หลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราค่ะ จึงเลือกที่จะห้ามใช้สารเหล่านี้โดยเด็ดขาดนะคะ เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า การใช้สารเร่งเนื้อแดงไม่ได้เป็นที่ยอมรับในทุกประเทศค่ะ เพราะในระดับนานาชาตินั้นมีมากกว่า 160 ประเทศทั่วโลกนะคะ ที่ประกาศห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงสัตว์อย่างเด็ดขาดค่ะ ซึ่งรวมถึงกลุ่มสหภาพยุโรป จีน รัสเซีย และประเทศไทยของเราด้วยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งถือเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหัวใจสำคัญนะคะ รัฐบาลไทยได้กำหนดให้การใช้สารกลุ่มนี้เป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด และมีมาตรการคุมเข้มที่เข้มงวดภายใต้นโยบาย Zero Tolerance หรือการไม่ยอมรับให้มีการปนเปื้อนของกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ในอาหารทุกชนิดแม้แต่ในปริมาณที่น้อยที่สุดค่ะ ซึ่งรวมถึงการห้ามใช้สารเหล่านี้ในกระบวนการผลิตอาหารสัตว์อีกด้วยนะคะ จากที่กล่าวมาคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราก็ได้มีกฎหมายห้ามการใช้สารเร่งเนื้อแดงอย่างชัดเจนค่ะ ทั้งในด้านอาหารคนและอาหารสัตว์ค่ะ ซึ่งสารเร่งเนื้อแดงเป็นวัตถุที่ห้ามใช้ผสมในอาหารสัตว์ ตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดวัตถุที่ห้ามใช้เป็นส่วนผสมในอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2559 ตามความในมาตรา 6 วงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2558 หากตรวจพบการฝ่าฝืน มีโทษตามมาตรา 71 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 269 พุทธศักราช 2546 เรื่องมาตรฐานอาหารที่มีการปนเปื้อนสารเคมีกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์กำหนดให้อาหารทุกชนิดมีมาตรฐาน โดยตรวจไม่พบการปนเปื้อนสารเคมีกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์และเกลือของสารกลุ่มนี้ค่ะ อาหารที่มีสารเร่งเนื้อแดงตกค้าง ถือว่าผิดมาตรฐาน ตามมาตรา 25 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติอาหาร พุทธศักราช 2522 มีโทษตามมาตรา 60 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ คุณผู้ฟังไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ เพราะประเทศไทยมีกฎหมายและมาตรการควบคุมการใช้สารเร่งเนื้อแดงอย่างเข้มงวดและชัดเจนค่ะ ทั้งในด้านอาหารสัตว์และอาหารสำหรับผู้บริโภคค่ะ โดยกำหนดให้สารเร่งเนื้อแดงเป็นสารต้องห้าม หากมีการฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษตามกฎหมายอย่างจริงจังค่ะ เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภค และสร้างความมั่นใจว่าเนื้อสัตว์ที่จำหน่ายในท้องตลาดต้องปลอดภัย ได้มาตรฐาน และไม่ปนเปื้อนสารอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้ก็ได้เวลาพักครึ่งของรายการกันแล้วนะคะ ขอพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการปศุสัตว์อัพเดทกันค่ะ ซึ่งช่วงหน้ายังมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับแนวทางการขอรับรองความปลอดสารเร่งเนื้อแดง ที่ทั้งผู้บริโภคและผู้ประกอบการไม่ควรพลาดค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลื่นไปไหนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการปศุสัตว์อัปเดตกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังรายการของเราไปครึ่งทางแล้ว ถึงบ้านกันยังเอ่ย จากที่ได้กล่าวมาในช่วงแรกของรายการนะคะ คุณผู้ฟังคงเห็นกันแล้วนะคะว่า สารเร่งเนื้อแดงไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวกันเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของอาหาร และสุขภาพของพวกเราทุกคนโดยตรงค่ะ แม้ประเทศไทยจะมีกฎหมายห้ามใช้อย่างชัดเจนและเข้มงวด แต่การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ค่ะ โดยกรมปศุสัตว์ได้ดำเนินงานอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เดินหน้าตรวจสารเร่งเนื้อแดงทั่วประเทศ โดยห้ามใช้สารดังกล่าวทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่โรงงานผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โรงฆ่าสัตว์ จนถึงสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ในตลาดทั่วไปค่ะ เช่นตลาดสด ซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้า และยังมีการเก็บตัวอย่างอาหารสัตว์ส่งตรวจในห้องปฏิบัติการของกรมปศุสัตว์ และห้องแลบที่ได้รับรองมาตรฐาน รวมทั้งการรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจถึงอันตรายและโทษของสารเร่งเนื้อแดงแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เจ้าของฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไปกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน เพื่อสนับสนุนการส่งออกผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ไปจำหน่ายยังต่างประเทศ พร้อมทั้งสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย โดยสังเกตจากลักษณะเนื้อสัตว์ที่ไม่มีสีแดงเข้มผิดธรรมชาติ ไม่แห้งเหนียว หรือมีน้ำซึมออกมามากผิดปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรมปศุสัตว์ยังบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ได้แก่สำนักคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เราคุ้นชินกันในชื่อย่อว่าอย.ค่ะ และยังมีหน่วยงานตำรวจและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อสกัดกั้นไม่ให้มีการลักลอบนำเข้าสารต้องห้าม หรือเนื้อสัตว์ที่ปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงเข้าสู่ตลาดโดยเด็ดขาดค่ะ ทั้งนี้หากต้องการซื้อเนื้อสัตว์นะคะ ผู้บริโภคควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ที่ปลอดภัย โดยสังเกตจากตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ หรือป้ายทองอาหารปลอดภัย Food Safety นะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้สารเร่งเนื้อแดงกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ลองหันมามองในมุมมองของผู้ประกอบการกันบ้างค่ะว่าจะทำอย่างไรให้ฟาร์มของตนเองนั้นได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคและตลาดนะคะ คำตอบสำคัญก็คือการยกระดับมาตรฐานฟาร์มด้วยการขอรับรองเป็นฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงจากกรมปศุสัตว์นั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่ประกอบการที่ต้องการรับรองฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนั้นนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ เป็นฟาร์มสุกรหรือโคขุนที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP หรือ GFM ค่ะ และจะต้องไม่เคยถูกยกเลิกการรับรองฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงด้วยนะคะ ยกเว้นระยะการถูกยกเลิกนั้นครบ 6 เดือนแล้ว สำหรับเกษตรกรที่สนใจนะคะ สามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด พร้อมเอกสารสำคัญได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แผนที่ตั้งฟาร์ม และสำเนาใบรับรองฟาร์มเดิม ในกรณีที่ต่ออายุค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจสารเร่งเนื้อแดงตกค้างค่ะ สำหรับฟาร์มรายใหม่ จะต้องมีผลการตรวจสารเร่งเนื้อแดงอย่างน้อย 2 ครั้ง ห่างกัน 1 เดือน ส่วนฟาร์มที่ต่ออายุนะคะ จะต้องมีผลการตรวจอย่างน้อย 1 ครั้งค่ะ เมื่อผ่านการรับรองแล้วนะคะ ใบรับรองฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนี้จะมีอายุ 1 ปีค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ การทำฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนั้นมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งขอบอกกันเลยนะคะว่า การทำฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนั้น จะช่วยทำให้สัตว์ที่เคลื่อนย้ายผ่านด่านไม่ต้องตรวจสารเร่งเนื้อแดงอีกครั้งค่ะ และฟาร์มจะได้รับความเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเนื้อสัตว์ปลอดภัยไม่มีสารเร่งเนื้อแดงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลดสารตกค้าง ลดอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพของประชาชนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราขอรับรองการเป็นฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงแล้ว เราก็ต้องมีข้อปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ได้แก่ ห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงผสมในอาหารสัตว์ ห้ามเกี่ยวข้องกับการลักลอบ นำเข้า ผลิต ขาย หรือใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ ห้ามใช้การรับรองในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหาย และต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ เก็บตัวอย่าง และส่งเอกสารต่างๆให้แก่กรมปศุสัตว์ค่ะ กรมปศุสัตว์ขอยืนยันความมุ่งมั่นในการกำกับดูแลมาตรฐานการผลิตปศุสัตว์อย่างเข้มงวด เพื่อให้คนไทยได้บริโภคเนื้อสัตว์ที่สะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ความปลอดภัยบนโต๊ะอาหารจะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และผู้บริโภคค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านไหนพบเบาะแสที่สงสัยว่ามีการลักลอบใช้หรือจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่อาจมีสารเร่งเนื้อแดงตกค้าง ก็สามารถแจ้งข้อมูลมาที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดใกล้บ้าน หรือแจ้งข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งทุกข้อมูลจากท่านมีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการช่วยกันดูแลความปลอดภัยของอาหาร และสุขภาพของพวกเราทุกคนนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วค่ะสำหรับในปีนี้ พุทธศักราช 2569 รายการปศุสัตว์พัฒนาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นรายการปศุสัตว์อัปเดต และเปลี่ยนวันเวลาออกอากาศจากเดิมทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาที เป็นทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 55 นาที โดยยังคงเนื้อหาในเชิงเผยแพร่ความรู้ข่าวสาร และภารกิจของกรมปศุสัตว์เช่นเดิมค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใด ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าวแนะนำกันได้ทาง YouTube Relation DLD กันได้นะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้ว ท่านสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพมหานคร 10400 หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 02-653-4444 ต่อ 3351 สำหรับวันนี้ ดิฉัน กิฟสิริวัลยิ้มช้อย ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ